วันที่หกมีนาคม เกณฑ์การตรวจสอบว่าได้ทำถูกต้องแล้วหรือยัง พ่อเคยสอนลูกเรื่องหลักกลามสูตรไปแล้ว มีเนื้อหาใจความว่า ลูกต้องไม่เชื่อเรื่องสิบเรื่องตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ เมื่อไม่เชื่อเรื่องสิบเรื่องจะทำให้ลูกขาดเครื่องยึดเหนี่ยว ลูกจะรู้สึกเคว้งคว้าง ไม่รู้ว่าที่ถูกต้อง ลูกจะต้องดำเนินการอย่างไร และจะเดินไปในทิศทางไหนดี การเหมือนกับการขาดที่พึ่งที่ไกลตัวออกไป เพราะละทิ้งความเชื่อที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามเอาไว้สิบเรื่อง ทำให้ลูกต้องกลับมาพึ่งตัวเอง เอาอีกแล้วสิลูก พ่อวกกลับมาสู่เรื่องของการพึ่งพาตนเองอีกแล้ว ว่าเป็นหัวใจสำคัญต่อเรื่องที่ลูกจะรู้แจ้งต่อทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของลูกเอง มีความหมายว่า ลูกต้องค้นหาให้เจอความถูกต้องด้วยตัวของลูกเอง จะหาจากใครจากอะไรไม่ได้เลย ประเด็นของการที่ลูก ต้องหาให้เจอด้วยตัวเอง เมื่อหาเจอแล้ว ยังต้องตอบคำถามกับตัวเองว่าสิ่งที่เจอนั้นใช่ความถูกต้อง ใช่สัจจะความจริงหรือไม่อีกต่างหาก กลายเป็นว่า ลูกเป็นทั้งผู้ที่ทำการบ้านส่งครู และต้องอยู่ในฐานะ ที่จะต้องตรวจสอบการบ้านด้วยตัวของลูกเองว่าลูกทำถูกหรือไม่ สถานการณ์เช่นนี้ ไม่ง่ายเลยสำหรับการที่คนจะใช้ชีวิตให้ถูกต้อง พ่อหยิบยกเรื่องนี้มาบันทึกสอนลูกก็เพื่อจะบอกว่า แม้พระพุทธเจ้าจะบัญญัติการห้ามเชื่อเรื่องสิบเรื่อง ได้แก่ หนึ่ง อย่าเชื่อโดยฟังตามกันมา สอง อย่าเชื่อถือโดยคิดสืบกันมา สาม อย่าเชื่อถือโดยตื่นข่าวลือ สี่ อย่าเชื่อถือโดยอ้างว่ามีตำรา และปิฎก ห้า อย่าเชื่อถือโดยนึกเดาเอาเอง หก อย่าเชื่อถือโดยการคาดคะเนเทียบเคียง เจ็ด อย่าเชื่อถือโดยตรึกเอาตามอาการ แปด อย่าเชื่อถือโดยเข้าใจว่าข้อนี้มีความคิดเห็นตรงกันกับของตน เก้า อย่าเชื่อถือโดยผู้พูดนี้ควรเชื่อถือได้ สิบ อย่าเชื่อถือโดยผู้พูดเป็นครูของเรา แต่พระพุทธเจ้าก็ยังทรงให้แนวทางในการประพฤติปฏิบัติที่เรียกว่า มหาประเทศสี่ ว่าเป็นแนวทางที่ให้คนวินิจฉัยการกระทำของตนเองว่ากระทำถูกกระทำโดยชอบแล้ว และควรกระทำต่อไปดังนี้ ธรรมเหล่าใด เป็นไปเพื่อคลายกำหนัด ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความปราศจากทุกข์ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อไม่สะสมกองกิเลส ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความมักน้อย ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อสันโดษยินดีของตนที่มีอยู่ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความสงัดจากหมู่มิจฉาชีพอบายมุขต่างๆ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเพียรประกอบสัมมาชีพคบหากัลยาณมิตร ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่าย ถ้าการกระทำเข้าข่ายตามที่พ่อเขียนข้างต้น ถือเป็นการกระทำที่ถูกต้อง ลูกควรกระทำต่อไป แต่ถ้าการกระทำใดขัดแย้งกับที่พ่อเขียน ลูกต้องเลิกกระทำทันที เพราะมันเป็นการกระทำ ที่ไม่ถูกต้อง
ดังแสงเทียนเปลี่ยนแปลงความกลัวให้เป็นภาพฝัน ดังสายฝนหล่นรดดวงใจที่ต่ำซ้ำในยามโกดลง ดังสายลมโบกโบยพัดปลิวใบไม้ไหว ใจสะเทือนเลื่อนไกล ไม่หันมา